คือที่มันมีข้อขัดแย้งกันระหว่างผู้บริโภคกับรถแดงเนี่ย
อืม
คือระยะหลังๆมันมันมันแย่ลงไปเรื่อยๆถ้าสมมุติสามสิบเนี่ยเขาก็บอกไปถึงกาดหลวงถ้ามันไกลกว่านั้นขอเพิ่มได้ก็ครับเนี่ย
ครับ อืม
อาจจะสี่สิบห้าสิบอย่างประมาณนี้
อืม ๆ ครับ
ในที่นี่ในอาเขตเนี่ยมันมีคิวใหญ่อยู่เขานี่เป็นคิวอิสระ
อืม
คิวใหญ่กับคิวอิสระเนี่ยมันจะอ่าแตกต่างกันหน่อย
ครับ
มันอาจจะได้รอหลายคนอย่างนี้แล้วก็ถ้าใจร้อนจะไปเลยนี่มันต้องได้เพิ่ม
อืม เพราะว่า
ผู้โดยสารเนี่ยเขาบอกรู้เรื่องไง
อา ๆ เพราะว่าถ้าจะออก ถ้าจะออกไปเลยนี่คืออย่างน้อยมันต้องเป็นเหมา
ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
คือคือเหมานี่มันไม่ใช่เหมาจนโหดร้ายไม่ใช่นะ
อา
คือสมมุติว่าผมจะเอาแปดสิบเนี่ย
อืม
ผมจะเอาอยู่ไปประชุมใหม่เนี่ยผมขอสองคนเป็นหกสิบ
อืม
คิดสองคน
อืม
แล้วก็ไปเลยครับแบบไม่ต้องรอสักอย่าง
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าสามสิบถ้ามันมีแหมคนผมไปผมก็บอกว่าถ้าเขาบอกบักเวลานะแต่ถ้าคุณรีบผมก็บอกรถลายทางมาเดี๋ยวนี้ตัวเลือกมันมีเยอะนะครับเนาะ
อืม ๆ ครับ
เขาก็ให้เขาอิสระไปไง
อืม
มันมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่มีตุ๊กตุ๊กมอเตอร์ไซค์ตีวินนะ
ครับ
แล้วแก๊บเนี่ยแก๊บอาหารเนี่ย
อืม
กับแก๊บมืดเนี่ยแก๊บที่แม่นมาแม่นบะฮู้เนี่ยมันเหมือนรถส่วนบุคคลืไง
อืม อ ม อา ๆ
มันก็ตีราคาพอๆเขาไปได้
อืม
เขาก็เรียกว่าถ้าเปิดมาถึงปั้งคนเดียวไปเลยสามสิบ
อืม
โหน้ำมันลิตรสามสิบสองอ่ะผมขอไปไปได้ผมก็บอกว่าถ้าขอเพิ่มสักหน่อยไปเลยได้กว่าครับเขาบอกว่า
อืม อืม
จำเป็นต้องไปลงปั๊บเราไปเรียกร้องมาได้นะผมเขามาทำ
อือๆ